Today Lovely Tomorrow Chic ที่ แอล ที ซี บำรุงผิวล้ำลึกตั้งแต่ขั้นตอนพื้นฐานด้วย จี กอด มือใหม่ใช้ง่าย ผิวดูฉ่ำวาวภายใน ยี่สิบ นาที เซต ที ยู Soft Ice Cream Modeling Mask
ต่อจากนี้ไปนะครับผมจะประกาศ ที่หนึ่งของเรามียอดขายทั้งหมด สี่หมื่นสามพันสามร้อย บาท คือทีมหมายเลข หนึ่งครับ
หลังจากที่จับกลุ่มก็ไม่มีคนเอา มาเจอของที่แบบแพงอีก แล้วพลิกมาชนะห้าเท่าก็คือแบบ สะใจ
มันเกิดอะไรขึ้นที่ที่ที่เราชนะขาดขนาดนี้
ภูมิใจมากฮะที่ทำได้ สี่หมื่นสามพัน กระโดดเลยฮะ
ทีมอันดับสองได้ไป เก้าพัน บาท นั่นคือทีมหมายเลข เจ็ดครับ อันดับที่สามคือทีมที่ สองครับ ต่อไปเป็นอันดับที่สี่ครับนั่นคือทีมหมายเลขแปดครับ ลำดับที่ห้านะครับทีมหมายเลข สามครับ ลำดับที่หกทีมหมายเลขห้าครับ คราวนี้ก็เหลืออีกแค่สองทีมเท่านั้น ที่เหลืออยู่ คือทีมที่ขายได้น้อยที่สุด อันดับที่เจ็ด ขายได้ สองพันสี่ร้อย บาท คือทีมหมายเลข หมายเลขหกครับ ทีมสุดท้าย ขายได้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท นั่นคือทีมหมายเลขสี่
รู้ตัวเลยว่าเอาแล้วเราทำใจไว้แล้วอะ ท้ายแน่เลย
สนุกกันมากไปจนแล้วไงยอดขาย หลังท้ายเรียกว่าที่โหลเลยอย่างเงี้ยฮะ
ผมเดาว่าขายได้หนึ่งชิ้นเราห้าคนไม่ได้มีแพลตฟอร์มเกี่ยวกับเครื่องสำอางเลยอย่างเงี้ยฮะ
ผมก็ตั้งใจทำที่สุดเลยครับ
ยอดขายหนึ่งชั่วโมงนะครับที่พวกคุณพยายามไลฟ์ขายของกันไปนะครับเป็นยอดรวม แปดหมื่นสามพันแปดร้อย บาทเลยทีเดียว
ฐานลูกค้าเขาไม่ใช่ผู้หญิง แต่ถ้าเขารู้จักวิธีก็คือว่ารู้ว่าลูกค้าของเราคือใคร สินค้าเราเนี่ยคนซื้อไปเนี่ยไม่ต้องเอาซื้อไปใช้ ก็ซื้อไปฝาก ซื้อเป็นของขวัญ ซื้อไปฝากเมีย ซื้อไปฝากลูกก็ได้
ผมว่าเขาชิลเกินไป พอทุกคนมาแบบ easy กันหมดเนี่ยด้วยการที่ให้เหตุผลกับตัวเอง เราเป็นผู้ชายเราจะขายสินค้าผู้หญิงยังไง พอเขาคิดแบบนี้ปุ๊บ action ก็คือ ฉันไม่น่าจะขายได้ตั้งแต่เริ่มต้น สิ่งที่เขาทำคือทุกคนแค่ผลัดกันมาทาหน้า
ข่าวร้ายของพวกคุณทั้งห้าคนคือ วันนี้ ไม่มีทีมไหนตกรอบกลับไป โอ้ ก็หลังจากที่ไม่มีทีมไหนตกรอบไปแล้วนะครับจริงๆตอนนี้คนก็น่าจะเกินอยู่เพราะฉะนั้นคณะกรรมการของเราก็ได้มีการคัดเลือกมานะ แปดท่านนี้ผมจะ เรียกมานะฮะขอเชิญนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับ คุณเนสครับ คุณนมแนนครับ คุณวาวครับคุณวาว ชอปเปอร์ครับ เลียวตะครับ แพรวาครับ คุณยาหมู และคนที่แปดครับโชกุนครับ ก็หลังจากคณะกรรมการได้ไต่ตรองมาเรียบร้อยแล้ว master ของเราทุกๆคน ได้ตัดสินและเลือกนะครับแปดคนนี้เป็นหัวหน้าทีม พวกคุณหัวหน้าทีมจะต้องเลือกลูกทีมเซตทีมกันใหม่ แล้วภารกิจของเราจะได้เดินหน้ากันต่อไปครับเลือกให้ดีเพราะนี่คือทีมที่จะอยู่ตลอดการแข่งขันเลยทีเดียว คนแรกก่อนเลยครับคุณเนส
อ่าเนสขอเลือกนะคะ คุณฟังโก้ค่ะ
ฟังโก้ ไปต่อแถวเลยครับ คุณนมแนนครับ
ซามิน่าค่ะ
อ้าวมา
แนนแอบมองว่าน้องในทีมอะคือแบบ เหมือนหน้ามันเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนนก็แนนก็น่าเสียด้วยแล้วแนนรู้สึกว่า แนนเลือกซามิน่าไปเนี่ยทุกคนต้องเสียใจมากแน่ๆเลย
ว้าวจ๊ะ
หนูขอเลือกพี่นโมค่ะ
นโมครับเชิญ คุณช็อปเปอร์
คุณเจนนี่เบอร์สามสองค่ะ
อ่าเชิญ เรียวตาครับ
อ่าผมเลือกเจไดนะครับ
เพราะว่าขอเลือก เพนค่ะ
เชิญครับอ่า
พี่เห็นน้องเพนแล้วแบบพี่แนนอยากได้ถึงบอกว่าแพรว่าพี่แนนถ้ามีโอกาสเอาน้องเพนคืนพี่แนนจะเอาคืนนะคะ
คุณยาหมูครับ
ผมเลือกณเจตครับ
และโชกุนครับ
ผมเลือกพี่ไม้ครับ
อ่ากลับมาที่เนสครับ
น้องเบลค่ะ
อ่าน้องเบลไป
ลูกบาสมา
ก็ไม่แปลกใจถ้าเขาจะเลือกกลุ่มเดิม เพราะในใจเขาคิดว่าอะไร อย่างที่ว่าในใจเขาคงคิดว่าเฮ้ยถ้าพวกเราทำอีกทีนึงอะเราจะทำได้ดีขึ้นกว่าเดิม
เนี่ย เรามาแข่ง เราต้องเป็น survivor แล้วถ้าคุณยังคิดว่า คนนี้อยู่ทีมเดียวกับฉันมาแต่คุณไม่คิดบ้างหรอว่าที่เหลือ ทีมเราจะรอดยังไงมันคือเวลาที่เราต้องเอาตัวรอด
มันมีผลเสียนะครับเพราะนักขายเนี่ยวัดกันที่ยอดขาย
และก็เหลือกันอยู่แปดคนสุดท้ายแล้ว
เราก็รู้สึกว่า มันมันมันความรู้สึกมันรู้สึก fail fail ตั้งแต่แรกเลย
เฮ้ยจะมีใครเลือกเราหรือเปล่า
จริงๆเราถูกใครเลือกก็ได้ค่ะ
กลับมาที่คุณเนสนะครับ
เนื่องจากความสวยใกล้เคียงกันมากๆขอเลือกคุณเบบี้ไมค์ค่ะ
เชิญคุณเบบี้ไมค์
น้องโมทนาค่ะ
พี่ส้มโอค่ะ
ส้มโอครับ
คุณปุ้ยค่ะ
ปุ้ยครับ
บับเบิลนะครับ
บับเบิ้ลครับเชิญคุณบับเบิ้ล
พี่ดิวค่ะ
สองท่านนี้ครับ คุณยาหมูครับ และคุณเลือก
เบนฮะ
คุณเบนครับเชิญ
คือเรารู้สึกเฟลแล้วก็ อยากเดินออก อยากเดินออกไปเลยอะค่ะอยากเดินออกไปเลยไม่อยากทำอะไรอีกแล้วทำไมเราต้องเป็นคนที่ถูกเลือกวะทั้งๆที่เวลาที่เราอยู่ในในที่ของเราอะ เราเราไม่ใช่แบบนี้อะทำไมเราต้องให้คนอื่นมาตัดสินเราหรอ มันไม่ใช่อะ ก็เลยแบบ ใจจริงคืออยากจะเดินออกแล้วก็กลับบ้านไปเลยด้วยซ้ำ
และนี่คือโฉมหน้าของทั้งแปดทีมของเราครับ ต่อจากนี้ไปนะครับแต่ละทีมจะมีชื่อของเขาด้วยนะครับนี่คือ I am number one I am number two I am number three I am number four I am number five I am number six I am number seven I am number eight แล้วอย่าลืมครับคุณผู้ชมครับ โหวตให้กำลังใจกับทุกๆคนที่นี่ด้วยแล้วกันนะครับผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ แอม เซเลบ ดอท คอม นะครับหรือว่าส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาก็ได้นะครับตามเบอร์ที่เราขึ้นไว้ให้ถ้าใครได้คะแนนโหวตมากที่สุด ห้าคนจะมีรางวัลพิเศษ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับคุณฟอร์ดและคุณพีทนะฮะ เป็นกำลังใจที่ดีมากวันนี้สนุกมากๆเลยนะครับเราจะขอพักสงครามเพียงแค่เจ็ดวันนะครับวันจันทร์หน้าเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับเราจะเริ่มสงครามกันใหม่นะครับทางช่อง Workpoint กฎหมายเลขยี่สิบสามนะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ I am CELEB สงครามนักขาย ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน I am CELEB สงครามนักขาย ขาย
เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ
โหลดแอป Becelo เลยค่ะทุกคน
เหมาสิบเลยจ้าเหมาสิบเลยจ้า
บิวตี้จะปั้นโชกุนขึ้นมา ให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ย เด็กคนนี้สุดยอดว่ะ
ผมไม่อยากอยู่จุดนั้นไม่อยากอยู่ตรงนั้นนะครับ
I am Celeb.